เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีผู้ฟังชาว Evolution ทุกท่านครับ ผมนาย Vichaya AUVICHAYAPAT วันนี้เป็นตัวแทนของกลุ่ม Blue Foot Booby หรือนกบูบี้ตีนฟ้าที่รู้จักกันนั่นเองครับ น่าเสียดายที่วันนี้กลุ่มของเราไม่สามารถมารวมตัวกันและเปิดคลิปวิดีโอได้ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจึงเป็นตัวแทนของเพื่อนๆ จะมาพาทุกท่านเข้าสู่ห้วงแห่งความพิศวงของพฤติกรรมแปลกๆของเจ้านกบูบี้ตีนฟ้านี้ครับ และก่อนที่ทุกท่านจะไปรับฟังร่วมกันนะครับ ขอให้ทุกท่านเตรียมหมอนและผ้าห่มให้พร้อม เพราะทุกท่านจะต้องหลับและเข้าสู่ห้วงนิทราอย่างแน่นอนเลยครับ ผมล้อเล่นนะครับ ทุกท่านจะต้องรู้สึกแปลกใจแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นไปกับความน่ารักของเจ้านกบูบี้ตีนฟ้านี้อย่างแน่นอนเลยครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ขอให้ทุกท่านรับชมรับฟังร่วมกันได้เลยครับ ธรรมชาติ มีสิ่งที่น่าพิศวงหลายอย่าง การคัดเลือกโดยธรรมชาติเป็นเวลากว่า สามจุดเจ็ด ล้านปีได้สรรสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาจำนวนมากมายนับไม่ถ้วน เพื่อที่จะรักษายีนหรือเผ่าพันธุ์ของตนให้อยู่รอดต่อไปได้ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ล้วนมีกลไกในการดำรงชีวิตอยู่ในธรรมชาติ ซึ่งจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละสิ่งมีชีวิต หนึ่งในกลไกที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง คือการสืบพันธุ์และดูแลลูก สัตว์บางชนิด เช่น เต่าทะเล จะไม่มีการดูแลลูก เมื่อวางไข่ไว้บนชายหาดแล้ว แม่ก็จะกลับลงสู่ทะเล ในขณะเดียวกันก็มีสัตว์อีกหลายชนิด ที่มีการดูแลลูกจนลูกแข็งแรงเหมาะสมแก่การใช้ชีวิต ตนจึงปล่อยให้ลูกเป็นอิสระ และตนจึงดำรงชีวิตหลังจากนั้น ยกตัวอย่างเช่น คน ลิง หรือนกอีกหลายชนิด วันนี้เราจะมาพูดถึงพฤติกรรมแปลกๆของนกชนิดหนึ่ง ซึ่งเอกลักษณ์ของพวกมันคือเท้าสีฟ้าสดทั้งสองข้าง นกชนิดนี้คือนกบูบี้ตีนฟ้านั่นเอง ก่อนอื่นต้องขอกล่าวถึงธรรมชาติของนกบูบี้ตีนฟ้ากันสักเล็กน้อยก่อน นกบูบี้ตีนฟ้า หรือ Blue-footed booby เป็นนกที่คนมักรู้จักกันในนามของนกที่มีพฤติกรรมการเกี้ยวพาราสีแบบแปลกๆ ซึ่งเป็นการย่ำเท้าสลับไปมาสองข้างเพื่อดึงดูดนกเพศเมีย แต่ยังมีอีกพฤติกรรมหนึ่งที่คนมักจะไม่ทราบกัน นั่นคือพฤติกรรมการฆ่าพี่น้องของนกบูบี้ ตามปกติแล้ว นกบูบี้ตีนฟ้าเป็นนกที่มีความสามารถในการออกไข่ได้ครั้งละ หนึ่งถึงสาม ฟอง แต่ส่วนมากแล้วจะเป็น สอง ฟองต่อหนึ่งฤดูการผสมพันธุ์ จึงเป็นที่น่าสงสัยว่าเพราะเหตุใดนกบูบี้ตีนฟ้านี้จึงต้องออกไข่ครั้งละสองฟอง เหตุผลก็เป็นเพราะว่าช่วงที่มันกกไข่อยู่นั้น ก็จะมีโอกาสที่ศัตรูหรือผู้ล่าจะมาขโมยไข่ของมันไป ดังนั้นการออกไข่ครั้งละสองฟอง จึงเป็นหลักประกันว่าอย่างน้อยในกรณีที่ผู้ล่าโจมตี ก็จะยังเหลือไข่หนึ่งฟอง ที่ยังเหลือรอดต่อไปได้ แต่ถ้าหากไม่มีผู้ล่ามาโจมตีเลย และไข่หลงเหลือรอดจนฟักเป็นตัวทั้งสองฟอง ผลก็คือพ่อและแม่ของนกจะปล่อยให้พี่น้องมีการฆ่ากันเอง เพื่อที่จะให้หลงเหลือรอดเพียงตัวเดียวเท่านั้น เพราะพ่อและแม่มีความสามารถในการเลี้ยงดูลูกได้เพียงแค่ตัวเดียว นอกจากนี้หากมองในมุมมองของลูกนก การกำจัดคู่แข่งหรือ competition ที่จะมีผลต่อการใช้ชีวิตของมันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวมันเองอีกด้วย เนื่องจากจะได้รับการเลี้ยงดูและสารอาหารจากพ่อแม่อย่างเต็มที่ แล้วเราจะทราบได้อย่างไรว่าหนึ่งในสองตัวนั้น ตัวไหนจะเป็นฝ่ายที่ถูกฆ่า หรือตัวไหนจะเป็นฝ่ายที่ฆ่า ในความเป็นจริงแล้ว เราสามารถคาดเดาได้ เนื่องจากปกติแล้วนกบูบี้ตีนฟ้าจะไม่ได้ออกไข่ในเวลาเดียวกัน ทำให้เกิดความแตกต่างของขนาดตัวลูกนก โดยตัวที่ฟักออกมาก่อน ก็จะได้รับสารอาหารและเจริญเติบโตก่อนอีกตัวหนึ่ง ส่วนตัวที่ฟักออกมาทีหลัง ก็จะมีขนาดตัวที่เล็กกว่า อ่อนแอกว่า ซึ่งตัวที่เล็กกว่านี้จะเป็นฝ่ายถูกแย่งนิชต่างๆ จนทำให้อดตาย หรือถูกขับไล่ออกจากรัง ซึ่งอาจจะโดนโจมตีจากตัวเต็มวัยในกลุ่มประชากรเดียวกันหรือศัตรูได้ ดังนั้นตัวที่ฟักออกมาก่อน จึงอยู่รอดและได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่ต่อไปจนเติบโตนั่นเอง พฤติกรรมการฆ่าพี่น้อง หรือ Siblicide มีสองประเภท ซึ่งที่พบในนกบูบี้ตีนฟ้านี้ถือเป็นประเภทแรก คือ Facultative Siblicide นั่นคือตัวที่อ่อนแอกว่าจะถูกแย่งอาหาร นิชต่างๆ หรือถูกขับไล่ออกจากรัง ซึ่งต่างจากอีกประเภท คือ Obligate Siblicide ที่ตัวที่อ่อนแอกว่าจะถูกโจมตีโดยการจิก กัด จนกระทั่งอีกตัวหนึ่งล้มลงและตายในที่สุด สามารถพบได้ในนาสคาบูบี้และมาสบูบี้เป็นต้น ถึงแม้ว่าการฆ่ากันในพี่น้องของนกบูบี้ตีนฟ้านี้จะดูเป็นสิ่งที่ไม่ดีและไม่สมควรทำในความคิดเห็นของใครหลายๆคน แต่พฤติกรรมเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ประชากรของนกบูบี้ตีนฟ้าสามารถดำรงอยู่รอดต่อไปได้ เนื่องจากพฤติกรรมนี้มีผลทำให้โอกาสในการอยู่รอดและฟิตเนสเพิ่มมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ตัวที่อยู่รอดส่วนมากแล้วจะมียีนที่ดีและจะส่งผ่านต่อไปยังรุ่นต่อๆไปในประชากร หากไม่มีพฤติกรรมนี้ นกบูบี้ตีนฟ้าที่ออกไข่เพียงฟองเดียว อาจถูกผู้ล่าหรือศัตรูขโมยไข่ไปจนไม่เหลือ หรือการที่พ่อแม่ต้องเลี้ยงดูลูกถึงสองตัว ซึ่งเกินความสามารถในการเลี้ยงดู จะมีผลทำให้โอกาสในการอยู่รอดของพ่อแม่ลดลงอีกด้วย และอาจทำให้ประชากรลดลงจนถึงขั้นสูญพันธุ์ก็เป็นได้ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน พฤติกรรมของเจ้านกบูบี้ตีนฟ้านี้ไม่ได้น่ารักสอดคล้องกับหน้าตาของพวกมันเลยใช่ไหมล่ะครับ และถ้าทุกท่านสนใจพฤติกรรมอย่างนี้ หรือว่าสนใจนกบูบี้ตีนฟ้า ก็สามารถไปค้นหาเพิ่มเติมได้จากทางอินเทอร์เน็ตโดยไม่ยากเลยครับ และสุดท้ายถ้าหากวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ผู้จัดทำต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ